ไม่โพสต์ตัดพ้อแค่ก้มหน้าก้มตาซ้อมให้หนักเพราะเขาเชื่อว่าโอกาสมันจะมาหาคนที่พร้อมเสมอ เขาไม่พูดแต่เขาทำเขาซ้อม ซ้อมแล้วก็ซ้อม เหมือนจะบอกทั้งโลกว่า ถ้าโอกาสมันจะมาช้า ก็ให้มันมาเจอผมในวันที่พร้อมที่สุด และเขาก็รอแบบนั้น แบบที่ไม่ถามว่าเมื่อไหร่แต่จะถามตัวเองว่าวันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้วหรือยัง